สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wat888 ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็อย่างที่เคยได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับ คันนี้ Nova Dash นิวบำบัดรหัส หนึ่งศูนย์หก ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็คือเนี่ยฮะอย่างที่เห็นเลยนะครับ ต้องเอา อ่าสายสายน้ำมันต่อ แล้วก็เอาขวดรองเอาไว้ เพราะว่าปัญหาตอนนี้ก็คือน้ำมันล้นคาบูลูกลอยเหมือนค้างนะครับ ก็เลยทำให้น้ำมันล้นออกมา ก็เลยต้องเอารองไว้ เพราะเสียดายน้ำมันที่หกนะครับ อันนี้ก็ลองมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ วันนี้สงสัยต้องได้ถอดจริงๆจังๆนะครับ วันนี้ก็เลยมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ก่อนที่จะทำการถอดนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยว หยุดหยุดวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับ วันนี้เผื่อทำดึกก็ก็จะได้มีเวลาพักผ่อนพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ จะได้ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็มีทางเลือกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าถอดออกมาแล้วหาย ลองล้างลองอะไรแล้วหายก็น่าจะโอเค ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่หายก็คือ อ่ามีคาบูสำรองอยู่สองลูกนะฮะก็คือให้ท่านผู้ชมได้ดูสองลูกนี้ ไม่รู้ แท้หรือเทียม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วดูไม่ออกจริง แต่ว่าอย่างลูกขวามือท่านผู้ชมอ่ะเป็นคันที่ถอดมาจากหนึ่งศูนย์แปด ที่เร่งไม่ขึ้น ผมก็เลยไปซื้อคาบู มือสองมาที่ถอดจากรถมา แล้วก็ใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็เลยล้างแล้วเก็บเอาไว้นะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงอาจจะลองลองมาใส่ แต่ว่าการปรับจูนกันอะไรเงี้ยผมไม่ไม่ถนัดนะครับ เพราะผมไม่ได้เป็นช่างสายตรงนะครับ ก็เลยทำเท่าที่เราพอทำได้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวจะลองรื้อมาก่อนนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนเคยมี เจ้าคันรหัสหนึ่งศูนย์เจ็ดที่เป็นอาการเดียวกันนะครับ มันเหมือนกับว่าน้ำมันไหลออกมาตลอดก็เลยรื้อออกมา แล้วก็ เป่าเป่าแล้วก็เหมือนกับว่าอ่า ทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ใส่กลับเข้าไปมันก็ใช้งานได้นะครับ มันก็ไม่ค้างนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ วันนี้คันนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องลองดูก่อนอีกทีว่าว่ามันติดปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยว การรื้อก็เนี่ยประมาณนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูก็อาจจะต้องแบบถอดกองชุดนี้ออกมานะครับ แล้วก็ต้องถอดตรงช่วงอ่าคอลีดตรงนี้ที่มันจะต่อกับคาบูนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่างทั่วไปก็อาจจะ ง่ายดายเพราะว่าอ่าถอดรื้อประจำแต่โดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยได้ถอดไม่ค่อยได้รื้อก็เลยค่อนข้างจะลำบากนิดนะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็จะได้ถอดจริงๆจังๆแล้วเพราะว่า อ่าลอง ลองมาขยับไปขยับมาแล้วก็วิ่งวิ่งให้กล่าวให้มันอ่าปิดสนิทมันก็ยังไม่หายนะครับสงสัยมันจะค้างยาวนะครับ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปถอด ลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้ก็เอาแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมขอไปถอดแป๊บหนึ่งเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถอดแล้วมันหายไม่หายไง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ